พ่อครัวเฮาครับพ่อครัวเฮา พ่อครัวเฮาพ่อครัวเฮา เบิ่งปลาเบิ่งปลา พ่อครัวหัวปลาสวัสดีทีมงานแวะตลาด หมายเดิมๆเราอีกแล้วเปิดงานด้วยหมายเดิม <laughs> เหรียญ10ก็ใส่ได้เฮ้ย <laughs> เหรียญ10ก็ใส่ไปโลด หมายที่สอง หมายแรกหมายแรก หมายแรกไม่คือหมายที่สองครับ กัดเลยครับกัดเลย กัดทำไมล่ะ พอครับเช็คสองไม้พอ สองไม้แล้วเข้าไม้เลยครับ มาครับมาครับได้แล้วครับ ฮะ เดี๋ยว มันปลาบักเบียกัน ใส่ตัวปลา โอ้เต็มปากเต็มคำครับ <laughs> นี่ครับนี่ครับ ไอช่อนไอช่อน รอตัวไม้ครับตัวไม้ กบยางครับ กบยางทวินคู่ครับ
ตัวบักไง
โตบักใหญ่ โอ้ยปล่อยบ่ได้ครับปากฉีกแล้ว <laughs> นี่ครับทีมงานเรา เรียบร้อยไปหนึ่งตัว เอาครับมันมาแล้วครับมันมาแล้ว เจ๊บ๊อบเรา <laughs> เอ้าซ้ำกันก็ตกเบียร์ตัวน่ะ ลูกยอครับลูกยอ <laughs> ลูกยอ ลูกยอลูกยอเดี๋ยว วางลง วางลงวางลง อย่าพึ่งอย่าพึ่งไป นี่ครับลูกยอเต็มปากเลยครับ <laughs> ลูกยอเต็มปากเลยนู่นของเขาแหละของเขาแหละ <laughs> อย่า กัดทีเดียวพอไม่ต้องกัดหลายครั้ง กลับมาไม้เดิมครับไม้เดิม เปิดไม้เดิมตอนเช้าเราก็มาปิดไม้เดิมตอนเย็น เจ๊บ๊อบเรา เดี๋ยวไปตั้งกล้องไปตั้งกล้องดีกว่า ฮะ เดี๋ยวลงน้ำกันตัวมึงอ่ะ <laughs> ไปดึงฟังนู่นดิล่ะ เหยื่อสดครับเหยื่อสด ขายสดไม่อดตาย
ว่ามันปลา
ตายครับพี่น้องครับพี่น้อง ย้อนเอาก็ได้ เรียบร้อยครับ กระสงใหญ่กระสงใหญ่ สายสดไม่มีอดตาย เขียดเป็น เขียดเป็นครับเขียดเป็นครับสายสดตอนนี้ ผมตีกับปอมไม่ได้เขาต้องสายสดอย่างเดียว
ตัวใหญ่เลย
ชอ
ตัวงามเลยตัวนี้
ยางอ้วนยางอ้วน กระสงอังอ้วน ถือว่ายังกัดมาวะ
มีหรอ
เนี่ยทั้งคางเนี่ย อย่า เรียบร้อย พอต้มแล้วห้องมือเนี่ย
โอ้เขียดนะ
ฮะ
เขียด
เอ้าเขียดได้ไม่พุ่นตี
เดี๋ยวอีกตัวปลาคอใหญ่อีกตัว
เดี๋ยวเอาปลาคอใหญ่เยอะกว่านะ
ปลากระทงขึ้นแล้วมัน
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ เกือบออกตาครับ เกือบออกตาวะ
เบียร์เรามากินได้เบียร์
เนี่ย
ไปยังกับเพื่อนไปน่ะ มืดไปสภาพเรา มืดไป
เหลือทำเอาไว้เหลือทำนั่น
ในกระเป๋า
ปลาสงปลาคอ
สองตัว ปัดขาเลย
อ๋อเหรอครับเดี๋ยวได้ปลาคอใหญ่ก่อนไอ้โอ้ยเนาะ
โอ้ยลืมกด
ดึงมาลืมกดไทยสายสดครับ พี่น้องครับสายสดครับ เหยาะเหยาะเหยาะ
โลกว่า
เกือบออกปากเกือบออกตา
โลกว่าครับ
โลกว่าครับโลกว่า
ถืออยู่โดนหาเด็กดำเอ้ยลืมกดไทย
เอ้ยน้อง อุตส่าห์ได้ช็อตงามไหม นะครับวันนี้เราปิดทริปคงจะปิดทริปได้แค่นี้นะมั้งเนี่ยทริปเรา พอแล้วปิดทริปเราเดี๋ยวเรากลับบ้าน ไปทำเมี่ยงปลาช่อนใหญ่ดีกว่า จบทริปครับ <laughs> จบทริป จบทริปด้วยปลาช่อนใหญ่ อยู่ <laughs> เดี๋ยวเรากลับไป นึ่ง ห่อเมี่ยงแปะซะเมี่ยงปลาช่อน
ไปนี่ตาย
หมายนี้หมายเด็ดครับ
ไปกินไว
สุดท้ายยังไงมาหมายนี้ก็ได้กินครับ วันนี้เราได้แต่ตัวใหญ่ๆเนาะ จบทริปแล้วหมาย เด็ดหมายเด็ด
กระทงตัวนี้
เดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับ
ตัวอร่อยดิ
เมี่ยงปลาช่อนใหญ่ครับ
กระทง ยันตายก่อน
กระสงก็อ้วนครับ
อ้วน
ไป
ตาย
ปลามันจะตายก่อน
เก็บกินเสียบ
ครับ
คั่ว
จะมาเปิดลงเฟียไปแล้วสิ
มาครับมา บ้านหอดบ้านแล้วครับ
นี่เป็นผลงานย่อมๆว่า
คือว่าชัดวะ
ย่ามเที่ยงกินข้าวกับปลาแดกว่า
ตอนเที่ยงกินเขาก็ปลาแดกครับ ตอนแรกเขา
เบ็ดกี่ที่
เรียบร้อย
เพิ่นก็ตำกระเทียมเป็นก็ตำแต่กระเทียมไม่ดี
พอครัวเฮาครับพอครัวเฮา พอครัวเฮาพอครัวเฮา เบิ่งปลาเบิ่งปลา พอครัวหัวปลา
ดี แดงมาอยู่
ปวดที่
กินเมียงครับเมียงเมียง
ลูกสาวซื้อมาฝากจากพุ่นเหรอ เพิ่นว่ามันว่า
สองถ้วยซ้ำนั่นกับบ่พอบ่หล่น ครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับมาเนี่ยครับมาบ้านเนี่ย เอาเปิด สุดยอดครับสุดยอด
โอ้หอม
นี่ผักครับ ผัก น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม
ไฟแช็ก
มันโตปลา
มันต้องเอาถาดมาอีกถาดหนึ่งนะ
ครับบัดนี้อิ่มแล้วครับบัดนี้ เฮ็ดจังได๋ก็สิอิ่มดอกมื้อคืนเนี่ย มื้อนี้เฮา เบิ่งบุญน่ะโตปลา โตปลา โอ้กับฝีมือนี่ล่ะครับได้อะ
มันตาบอดว่าแล้วเนี่ย
หนีแล้ว
<laughs> มาครับมาครับบาดนี้พอแล้วครับกินข้าวก่อนเด้อครับ
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวจานนี้
เรียบร้อยแล้วครับกินก่อนครับกับ
เดี๋ยวได้เกมไหน
เมี่ยงปลาครับน้ำจิ้มเราครับ
เกมปลาดุกมาแล้ว
งาม
น้ำจิ้มเราครับ
งามเพิ่นเนาะ
พุ่นนะ พุ่นนะ
เล่นหยัง
ตัวนี้เหรอครับ
ยอดเลย
ครับ
บอกไปว่าตัวบ่ใหญ่หรอกครับ
ตัวบ่ใหญ่หรอกครับ
โล4โล5ตรงนี้ประมาณนี้นะผู้ของคนใต้ญาติใจหมดเลย
ญาติใจกันแล้วครับตอนนี้ญาติใจกันแล้ว มันแต่ละลายญาติใจ
หัวคุ้มมันเลย
บีกุ้งว่าท่านออกเนี่ย
คำใหญ่ๆครับคำใหญ่ๆ
เนี่ยดีกัน
บ่
นี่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 
เออบีบีให้ไปเจียนหมด
ทาลงหมดเลยนะ
ฉันบอกน้ำใจแล้วบ่อนอันเพียขวดแล้วอยากที่ใจเขากินซื่อๆบ่ได้นะ
ไม่ไอ้น้ำพุเราเอิญแล้วพอสมพอสมเนาะ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
นี่หน่อยอะตืมเด้เอาลูกไส้ไงเราดัวมาทำไม
ครับใหญ่ๆครับครับใหญ่ๆครับแสบแสบแสบ
ปีหน้าแล้วว่าจะลงมันแถบบ้านนนท้องก่อนมัน
พี่ครับ
ต่อไปมึงเกี่ยวกับใต้ไป ไปกับลิ้น
มันบ่ได้เอามาได้ไปผมบ่ได้ไปน้ำมัน
ก็แล้วแต่มึงแหละมึงก็อยู่บ้านไปสิล่ะ
อ๋อรถมอเตอร์ไซค์ก็มีไหมว่าสิไปกวนเจ้าเขาหรอ
เอาใต้ไปก็ได้ไปเพียน
เขาเหงามือเขาสิเหงามือเนาะ
อาทิตย์หน้าไปหาใจเกียรติตัวยังไง
เดี๋ยว
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปจากทีมงานแวะตลาด
กงมีอยู่ 3 4กง
ขอบคุณครับ
ดักไปกับ
ไม่ได้กินเหล้า
นั่งกินเหล้าซื่อนะ
ดักหนู